สวัสดีครับ วันนี้นะครับ i love อยุธยา ดอท คอม นะครับ โดยบริษัท BESTFRIEND HOLIDAY นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการบริการของเรานะครับ เป็นบริการรถตุ๊กๆนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันครับ ก็คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ครับผมว่าจะใช้บริการตุ๊กๆสีอะไรนะครับ สำหรับรถตุ๊กๆของเรานะครับ หนึ่งคันจะนั่งได้ประมาณ หกถึงแปด ท่านนะครับ สำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่จองรถตุ๊กๆกับเรามาเยอะๆนะครับ เราก็จะมีบริการเครื่องดื่มให้กับลูกค้าทุกท่านด้วยครับ เป็นน้ำผลไม้เย็นๆนะครับ อร่อยๆให้กับทุกท่านด้วยนะครับทริปนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้าครับ สวัสดีครับ